คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำตัวละครรถยนต์ในเกมแข่งรถนะครับ เกมแข่งรถอันนี้จะเป็นเกมแข่งรถที่เก็บอุปกรณ์หรือเก็บของนะ ในนี้เราเป็นเก็บตัวกล่องนมนะครับ เก็บแล้วก็ได้คะแนนขึ้นนะ ทีนี้วิธีทำตัวรถนะครับผม ผมขออนุญาตเปิดอันเดิมที่เคยทำไว้นะ ผมใช้ตัว shape นะ ตัวกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ มาทำเริ่มต้นเลยออกมาสี่เหลี่ยมปุ๊บ ก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย อยากได้สีอะไร จะเป็นสีโทนเดียวก็ได้ หรือจะเป็นสีแบบ gradient ก็ได้นะ สมมติผมเอาเป็นสีโทนเดียวแล้วกันใครจะเอา gradient ก็เอา ผมเอาเป็นสีเทาดำ อันนี้คือตัว body นะครับ ตัวถังรถยนต์ ต่อไปก็จะเป็นกันชน กันชนก็เพิ่มสีหน่อย อันนี้ก็ตกแต่งไป จะทำเป็นไฟเส้นเดียวแบบรถสมัยใหม่ก็ได้ อันนี้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ไฟเส้นเดียวไป ไฟเส้นเดียวสีอะไรอ่ะ สีแดง อยากได้เพิ่มก็ Copy มาวางอีกฝั่ง แล้วก็ Flip นะครับ ได้ตัวล้อแล้ว ได้รถแล้ว แล้วก็ตัวข้างบนนะครับผม ข้างบนสีเดียวกันใช้หลอดสีจิ้ม สีจะได้ไม่เพี้ยนนะ รถจะเอาโค้งแบบไหนก็ปรับขยับได้เลยนะครับ โดยใช้ Reshape นะ ตัวที่เป็นลูกศรแล้วก็มีชี้ไปที่ตัววงกลมนะครับ ถ้าอยากให้เป็นโค้งๆหน่อยก็จิ้ม จิ้มตัวโค้งๆเพิ่มนะ จิ้มตัวโค้งๆเพิ่มยังไง เราใช้ Reshape นะครับผม กดตรงที่ว่างๆอยู่นะ ตรงว่างๆเส้นเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนกับเส้นที่เป็นโค้งนะ ผมมันดูก่อน แต่ถ้าเกิดตรงที่ตรงที่เราจิ้มเราไม่อยากได้โค้ง ให้มาจิ้มที่คำว่า point นะครับ อาจจะเห็นว่ามี curve นะ มี point curve จะเป็นอย่างนี้นะ point ก็จะเป็นแหลมๆ ผมได้โค้งแบบที่ต้องการละสมมติสองฝั่งได้โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างหลังก็ได้ปึ๊บ ทีนี้จะทำกระจก เราก็ copy ตัวนี้มาได้เลยครับ copy แล้วก็วาง แล้วก็ย่อขนาดหน่อยนึง สีด้านในเข้มๆหน่อยนึงอ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ผมจะใช้สี่เหลี่ยมเป็นสีขาวแบบนี้ สี่เหลี่ยมเป็นสีขาว แล้วก็ใช้ reshape นะครับ ทำให้เป็นเส้นเฉียงๆหน่อยหนึ่ง ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะ ตอนนี้ฝนมันตก ปึ๊บ ใส่เป็นเงากระจกไป ประมาณนี้ ทีนี้ลอง เห็นไหม ก็จะคล้ายๆกันละแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะ ที่นั่งก็จะใช้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำโค้งเหมือนตัวตอนที่เราทำตัวกระจกกับตัว ตัวรถเต้นบนนะนะ ก็จิ้มเลย จิ้มตัวเคิร์ฟไป จิ้มสองข้าง ปึ๊บ แล้วก็เราก็ลบตรงกลางได้นะ ลบตรงกลางไงเนี่ย เราจิ้มสองข้างไปแล้วใช่ไหมครับ เป็นมุม ปึ๊บ ลบตรงกลาง ออก นี่ ปึ๊บ ได้เบาะโค้งละ ก็ปรับเอาตามใจชอบนะ เบี้ยวนิดนึงไม่เอาแล้วแต่ปรับกันเอาเองนะครับอันนี้ เอาละ ทีนี้ ก็ปรับสีเบาะเอาตามชอบเลย อยากได้สีอะไรเอามาโทนดำแล้วก็ไปดำเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ copy มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ ทีนี้ ต้องเอาไปข้างหลังใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ต้องอยู่หลังเงากระจก โอเค ก็จะเนียนขึ้นละ ตอนนี้เราก็จะได้ รถ ตัวตัวถังรถละ มาทำตัวกระจกข้างต่อ กระจกข้าง กระจกข้างปุ๊บ แล้วก็จะทำกระจก ดูข้างหลังด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ผมเอา เอาเป็นตัวละครโลโก้ของ อ่า Grow to Genius มาใส่นะ ก็ใครจะแอดอะไรเข้ามาก็ก็เอาได้ตามสบาย ทีนี้โอเคผมได้คันนี้ละ ผมก็กรุ๊ป นะครับ แล้วก็ มาสร้างอีก costume หนึ่งโดยการ duplicate นะ duplicate ตัวนี้เราจะทำเป็นเหมือนควันรถอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าสองอันนี้ต่างกันยังไงนะ สังเกตไหม ต่างกันยังไง อ่า นี่เป็น costume ที่หนึ่งนะครับ costume ที่หนึ่งนะ costume ที่สอง costume ที่สองนะ จะใหญ่กว่า costume ที่หนึ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ตรงควันรถไปตรงทางตรงล้อนะ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าสังเกตในตัวโปรแกรมนะ เห็นไหม ขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ผมขยับตัวละครตัวมัสคอตผม จะแกว่งๆ ก็ทำคล้ายๆกันครับ จะขยายใหญ่ขึ้นหรือจะให้เล็กลงก็ได้นะ เพื่อให้มันมี movement เฉยๆนะอันนี้ผมใช้หลักการเดิมขยาย แล้วก็เพิ่ม เพิ่มควันเข้าไป ควัน ตอนนี้พื้นเป็นสีเหลืองเป็นทรายใช่ไหมก็ อีกฝั่งก็เหมือนกัน จะทำให้มันต่างกันนิดนึงก็ได้หรือจะให้เหมือนกันเลยก็ได้นะ ปึ๊บโอเค แล้วก็อาจจะเพิ่มเงากระจกรถ ให้มันดูต่างกันนิดนึง ตัวรถชึบเอาไว้ตรงกลางตรง เครื่องหมายบวกนะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ลบไปแล้วก็ จะเป็นอย่างนี้ ถ้าตัวเงาดูมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เราก็ อาจจะลบออกก็ได้นะ อันนี้ปรับกันตามใจชอบนะครับ ปรับกันตามใจชอบนะ อาจจะอย่างนี้ก็ได้อึ๊บโอเค เอาละ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ